สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาอัพนะครับ อี ที นะครับ อ่ามาพร้อมกันกับ อ่าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบของลุงที่จากปราจีนนะครับ อ่าตัวนี้ นะครับสั่งโละลูกปืนแล้วก็ดูพวกชุดเฟืองนะครับถ้าเกิดตัวไหนไม่ดีก็เปลี่ยนนะครับ อ่าแล้วก็ทำวาล์วโตด้วยนะครับ อ่าสำหรับ อี ที ครับ อี ที นะครับ อี ที ตัวนี้มันเป็น อี ที เก้าสิบห้า นะครับ อ่า เดี๋ยวก็จะมาดูอ่ามาลื้อดูนะครับไส้ในนะครับว่า เฟืองมันมันแย่ประมาณไหนนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า ไอ อ่าลูกปั๊มนะครับน่าน่าน่าจะมีปัญหานะครับเหมือนคล้ายๆอ่าน้ำมันโซล่าลงเครื่องนะครับเพราะว่าเปิดจุกนี้ปุ๊บมันล้นออกเลยนะครับ อ่าก็สันนิษฐานได้ง่ายๆเลยคือปั๊มโซล่าเริ่ม เริ่มมีปัญหานะครับ อ่า เพราะว่า มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนเป็นสิบสองอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเช็คพวกหัวฉีดพวกอะไรนะครับ ว่าปกติดีหรือเปล่านะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว อ่าถ้ารื้อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูข้างในนะครับว่า สภาพประมาณไหนนะครับ ก็ จะเหมือนกับตัวนี้หรือเปล่านะครับ นี่ ก็เดี๋ยวตัวนี้นะครับผมลองติดแล้วนะครับก็ เหมือนตอนเครื่องร้อนๆแล้วเหมือนเครื่องมันมัน อ่ายังไงอะคือมันเหมือนมันเบาเองอะไรประมาณนี้นะครับผมคิดว่าลูกปั๊มนะครับ น่าจะมีปัญหานะครับ อ่าเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนลูกปั๊มใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะรอดูก่อนนะครับเพราะว่า อ่าเดี๋ยวมันจะประมาณไหนอย่างนี้นะครับ อ่ะ ไอตัวนี้รื้อหมดเลยพ่อ ครับ อ่ะเป็นลูกปืนทั้งตัว แล้วก็ ฝาสูบฝาสูบนี่เดี๋ยวตีไอ้วาล์วโต อ่ะไอ้พวกโมน้ำนี่ไม่ต้องไปรื้อนะ อ่ะเดี๋ยวรื้อเสร็จเดี๋ยวมาให้ดูนะครับทีเดียวเลยนะครับอ่ะ นะครับตอนนี้ก็แกะฝาสูบออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับก็ดูจากอ่า สภาพ โอ้โห เห็นก็น้ำมันเครื่องเนี่ยมาอยู่ตรงปากกระบอกแล้วนะครับ ความหลวมนะครับนี่ อ่านะครับ เงื่อนนะครับสังเกต อ่านะครับเงื่อนมันจะเป็นเงื่อนลึกๆนะครับเหมือนมันจะกินแค่แค่ตัวแหวนนะครับแหวนมาขึ้นมาสุดแค่ตรงไหนมันก็จะกินแค่รอยตรงนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวให้มาดูวาล์วกันบ้างนะครับ ว่า สภาพมันประมาณไหนนะครับ อือหือ ดูนะครับ ไม่ใช่จมธรรมดานะครับโอ้โหแทบจะหมุบเข้าไปอยู่ในเลยนะครับวาล์วนะครับ แสดงว่าน่าจะใช้แบบมานานมากนะครับเครื่องตัวนี้นะครับ เพราะว่า อาจจะยังไม่เคยฟิตเลย อืม อ่ะไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำวาล์วโตอยู่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยว ตอนนี้กำลังแกะ ฝาข้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้มาดูอีกทีนึงนะครับตอนแกะเสร็จแล้วนะครับ อ่ะนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนลูกปืนนะครับนี่ลูกปืนเก่านะครับ ลูกปืนเก่าก็จะคอนๆนะครับแล้วก็ อ่าทำเบาโตนะครับผม เอาเดี๋ยวหาฝาแป๊บนึงอ๋ออยู่นี่นะครับ อ่ะทำวาล์วโตตัวนี้กำลังอัดเปลี่ยนหลอดวาล์วนะครับ เพราะว่าหลอดวาล์วเดิมมันหลวมมากนะครับ ก็นี่นะครับ ก็วาล์วก็จะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยว อ่ะ วาล์วโตนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอ่า ชุดเกือกม้านะครับเกือกม้าเดี๋ยวใช้เป็นของยันมานะครับ อ่ะนี่นะครับ แล้วก็ผมจะใช้เป็นวาล์วยี่ห้อนี้นะครับฟูจินะครับ อ่าฟูจิ ก็ตัวนี้เป็นฝายันมานะครับนี่ฝาเบิกใหม่นะครับ ก็ ลูกค้าสั่งอะไรนะครับ เอาไปประกอบเองนะครับผม ก็สั่งทำวาล์วโตนะครับแล้วก็ นี่นะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ อ่าสั่งระเบิดวาล์วเลยนะครับแล้วก็จะไปแปลงใส่เจ้าโลกนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ อ่าอะไรนะครับอะไรที่ว่า จะไปแปลงใส่เองนะครับก็ทักมาหาผมได้นะครับ อันนี้จะเป็นลูกปืนนะครับลูกปืนของเครื่อง อี ที นะครับ อ่ะจะประมาณนี้ อ่ะนะครับผม แล้วก็นี่นะครับอะไรนะครับ ที่เตรียมจะจัดส่งนะครับ ก็ อันนี้หมดเยอะนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ อ่า นี่ครับสั่งพัดลมนะครับผม แท้นะครับนี่ ที เอฟ หนึ่งศูนย์ห้านะครับแล้วก็หม้อน้ำรังผึ้งนะครับ นี่ก็แท้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับหนึ่งชุดนะครับผม แล้วก็มือควง มือหมุนหน้านะครับ ฝาข้างนะครับ อ่า แล้วก็วุฒฉีด ฉีดแท้นะครับยกเรือนนะครับ อ่าแล้วก็ เพลาแกนสตาร์ทนะครับอ่า ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับของเขาเป็นเจ้าโลกอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เป็นมือหมุนกลางต้องการจะเป็นมือมือหมุนหน้านะครับ คือไอ้ตัวนี้มันยาวไม่เท่ากันนะครับ ไอ้ มือหมุนนะครับ แล้วก็ชุดลูกปลอกนะครับของแท้นะครับร้อยห้าสิบนะครับอันนี้พร้อมแปลงแล้วนะครับราคานี้นะครับสามพันสองนะครับ แล้วก็ชุด นี่นะครับ อ่า ชุดก๊อก อี ที นะครับ อ่านี่นะครับราคาตามนี้นะครับแล้วก็สายสายยังดีนะครับ อ่า สายเล็กเม็ดหนึ่งสายใหญ่เม็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็ อ่า ฝายกวาล์วนะครับฝาครอบวาล์ว แท้หนึ่งชุด อ่าแล้วก็ สายหัวฉีดนะครับเป็นของร้อยห้าสิบนะครับ อ่าแล้วก็ ชาร์ป อ่านี่นะครับชาร์ป อ่าแล้วก็จะมีปะเก็น หม้อน้ำนะครับ ชุดสปริงแต่งนะครับนี่ นี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องเช็คอีกทีนะครับเพราะว่ามันเยอะนะครับบางทีเดี๋ยวอาจจะหลงลืมได้นะครับแล้วก็ซีลหมวกวาล์วนะครับ อ่าซีลข้อซีลเนื้อหมุน นะครับแล้วก็ ฝาปิดเฟืองปั๊มนะครับแล้วก็นี่ ไอตัวนี้นะครับมันจะใส่อยู่ที่ปลายหัวฉีดนะครับ มันจะใส่เข้าไปข้างในนะครับ อ่าสวมเข้าไปกันหัวฉีดไหมนะครับ แล้วก็จะมีแหวนรอง นี่แหวนแหวนแหวนรองหน้าหัวฉีดนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะอยู่กลางแหวนแบบนี้นะครับเวลาใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็น็อต ยึดเฟืองสะพานนะครับผม นี่ แล้วก็เพลาเฟืองสะพานด้วยนะครับ เพลาเฟืองสะพานนะ ที เอฟ หนึ่งศูนย์ห้าจะเป็นมือมือควงหน้ามันจะยาวนะครับแกนตัวนี้นะครับ อ่าเพราะเฟืองมันมันมันจะเป็นเฟือง อ่าเขาเรียกอะไรมันจะมีเป็นเฟืองเล็กอยู่ชั้นนอกแล้วก็เฟืองใหญ่เฟืองใหญ่นะครับ อ่าแล้วก็จะมีน็อต ไปให้ด้วยนะครับ อ่านี่นะครับแล้วก็มี เฟืองหมุนหน้านะครับ อ่าแล้วก็ฝาหม้อน้ำแท้อันหนึ่ง แล้วก็ ของยันมานะครับสายพัดลมสายพานพัดลมนะครับ แท้ชุดหนึ่ง อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว <coughs> ก็ถือ ก็ถือว่าเยอะนะครับ อ่า ชุดนี้นะครับ หมดไปสองหมื่นห้านะครับ สองหมื่นห้ากว่าๆแล้วครับ อ๋อ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ <laughs> ผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับพี่ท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 ี่สั่งมานะครับ ก็ ถือว่าโอเคเลยครับ พอสั่งเสร็จปุ๊บ โอนเงินให้เลยนะครับ ก็ สองหมื่นสองหมื่นกว่าบาทนะครับ อ่า ถือว่าผมขอขอบคุณมากนะครับสำหรับอ่า มาสั่งของนะครับ แล้วก็สามารถแบบใจถึงนะครับ โอนเงินเลย ไม่ต้องกลัวผมโกงนะครับ เพราะว่า อ่าหากินอาชีพนี้ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมไม่มีอยู่แล้วนะครับ อ่า แล้วผมก็จะแถมเสื้อนะครับ ไปอีก ชุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เสื้อ สำนักปีศาจนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องอะไหล่ที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูของ อี ที กันต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะขอ อัดลูกปืนก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวจะอัดให้ดูเลยนะครับ ว่าเปลี่ยนจริงๆนะครับ เปลี่ยนทั้งหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะทำวาล์วโตนะครับ ฝา อี ที นะครับ อ่ะ ตามนี้นะครับ อ่ะนะครับผม ตอนนี้ลูกปงลูกปืนก็เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ล้างนะครับ อ่าลูกปืนใหม่นะครับ แน่นเติบทุกตับนะครับ อ่าแล้วผมก็เชื่อมปากเหลาลิ้นเฟืองแคมให้ด้วยนะครับถ้ามันเป็นรอยกินนะครับ อ่า เฟืองข้อ อ่าลูกปืน แน่นทุกตับนะครับ อ่าลูกปืนมันเป็นเม็ดเยอะนะครับนี่ เพราะว่าของเดิมเขามันเป็นเม็ดน้อยนะครับ ที่ใส่มานะครับ นี่นะครับ อ่ะ บอกกันเพื่อน
หาไม่เจอหรอกจริง
อ่ะ นี่นะครับอันนี้เสื้อก็ล้างไว้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยว ผมก็จะเช็คดูว่าอันไหนที่สมควรจะเปลี่ยนบ้างนะครับ นี่นะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สายสายน้ำมันเขาดีไหม
เสียหมดนะหาไม่เจอก็วานนะประกอบไปหมดแล้ว
อ๋อก๊อกก็ไม่มีเหรอ
ก็กันแย่หรอกก็ เนี่ย
อ๋อ ก๊อกก็ดีอยู่มั้งก๊อกก๊อกใหม่เนี่ย
ก็นี่ก็เจ้าก็คนละเจ้าที่ด้วย
ฮะ
คนละเจ้า
อ๋อไม่ใช่เข้าเหรอ
เขาเก่าตอนนี้ พังแล้วแย่
อ่ะจะเปลี่ยนไปนะครับก๊อกใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปจัดอะไรแป๊บนึงนะครับอ่าเดี๋ยวจะมาถ่ายดูนะครับ
ไม่ไม่ไม่มีผลอะไรนะช่าง
ฮะ
ต่อเป็นสามตัวงั้นนะ
ฮะไม่มี
ไม่มีผลไม่เกี่ยว
อ่าครับ
แต่มันจะเปลืองไอ้ฝักบัวแค่นั้นนะนะ
อืมไม่เป็นไร อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวจานตัวนี้นะครับรีเทนเนอร์นะครับจะเปลี่ยนเป็นของคูโบต้าเอ้ยันมาทั้งหมดนะครับ อ่าเพราะว่า มันควรจะรูดนะครับใช้ของของเดิมนะครับของเดิมของคูโบต้านะครับ อ่าเงี่ยงล็อกนี่มันจะลึกกว่ากันนะครับนี่นะครับสังเกตดูนะครับ ของคูโบต้ามันน้อย ดูดิ มันตื้นผิดกัน นี่นะครับ อันนี้มันจะรูดแล้วนะครับนี่ครับของเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูตัวแย่ๆหน่อย โอ้ดูตัวนี้เนี่ย รอยมันกินลงไปอ่ะ นี่นะครับนี่ อ่ามันจะรูดนะครับนี่เห็นรอยนะครับ อ่าเลยเปลี่ยนไปเลยมันผิดกัน เดี๋ยวไปหลุดมันจะไม่คุ้มนะครับเดี๋ยววาล์วมันจะกระแทกเข้าไปในนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูว่าอะไรที่จะเปลี่ยนนะครับ อ่านี่นะครับ ชุดกรอง เปลี่ยนไปเลยนะครับ แล้วก็ฝาหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ลูกปั๊มแต่งนะครับผู้ฉีดแต่งนะครับ นี่ชาร์ป แล้วก็ เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ
ต้องทำโต๊ะรีดูแล้วมั้ง
อ่า ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวถอดฝาเฟืองปั๊มออกด้วยเพราะ ดูให้สนิท
ลูกปั๊มหน่อยไหม
เปลี่ยนหมด
ใส่ลูกยางโอลิงหน่อยก่อน
อ่ะนะครับนี่นะครับ ดูสภาพนะครับ เฟืองปั๊มนะครับมันจะกลมแล้วนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนไปใหม่นะครับ มันต้องเป็นเหลี่ยม อ่ะเดี๋ยวก็ชุดปลอกนะครับนี่ เดี๋ยวก็ อ่าจะใส่นะครับชุดปลอกแล้วก็ลูกนะครับ อ่า นี่ก้านนะครับ อ่าตอนนี้ล้างร้อนหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็
เอาเว้นต่อนะ
เออต่อ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็จะมาใส่ลูกสูบนะครับ ใส่แหวนนะครับผม นี่ สูตรแท้นะครับ อ่า อ่ะนะครับนี่เป็นสลักลูกสูบนะครับนี่สลักใหม่แท้นะครับ อ่า เดี๋ยว ขออนุญาตใส่แป๊บนึงครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะใส่บูชมิเนียมนะครับ ตอนนี้เป็นบูชมิเนียมใหม่นะครับ คือของเก่ามัน มันเยินแล้วนะครับนี่ อ่านี่ครับขอบขอบมันเริ่มแบบจะหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยว อ่าจะบอกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเครื่อง อี ที ท่านไหนนะครับ ที่ว่า อ่าเครื่องร้อนๆแล้วนะครับอ่าน้ำมันเครื่องนะครับ หมายถึงว่า ตอนเครื่องเย็นน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ แต่เวลาเครื่องร้อนน้ำมันแรงดันเริ่มเริ่มเริ่มตกนะครับ ก็โอลิงตัวนี้นะครับนี่นะครับ มันจะมีร่องโอลิงอยู่นะครับสองร่องนะครับนี่ ถ้าเกิดว่าโอลิงมัน มันแข็งหรือว่า มันขาดอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะแผ่วน้ำมันออกได้นะครับมันจะออกตรงนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันมันจะดันเข้ารูนะรูนี่นะครับนี่ เพื่อไปเลี้ยงข้อเลี้ยง อ่าเลี้ยงบูทพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดมัน ไอตัวนี้มันก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ มันก็ต้องมีโอลิง ในร่อง นี่นะครับ เพื่อกันน้ำมันออกรั่วออกข้างนี้นะครับเนี่ย อ่า ประมาณนี้นะครับ มันเลยทำให้แรงดันมันตกนะครับ หรือมันอาจจะไม่ขึ้นเลยนะครับ เวลารอบต่ำๆนะครับ อ่า จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่โอลิงแป๊บนึงนะครับ อ่ะนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ใส่ฝาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลูกสูบ นี่นะครับ อ่า เสมอเป๊ะจะได้นะครับ อ่ะเดี๋ยว ก็จะเริ่มใส่เฟืองนะครับ อ่า จะเริ่มใส่เฟืองแล้วก็ อ่า อ่า ใส่พวกไอ้ ตุ้มนะครับ อ่า แล้วก็จะเปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่าของเดิมมันแตกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเป่าไล่รูน้ำมันก่อนนะครับ ว่ามันมีเศษมีอะไรค้างหรือเปล่านะครับ อ่า กันไว้นะครับ อ่า แล้วก็ วาล์วโตนะครับ นี่นะครับวาล์วโต อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวก็มีชุดสปริงแต่งนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ มีสปริงสองตัวนะครับ นี่นะครับ อ่า โอเค ขออนุญาตใส่แป๊บนึงครับ อ่ะ นี่นะครับ ใส่เฟืองเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อแกะตัวนี้ทิ้งเลยนะเนี่ย เนี่ย เปลี่ยน
มีคนคุมด้วยเนี่ย
อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เช็ค mark เช็คอะไรให้ถูกต้องนะครับ อ่า ดูนะครับ ขัดเลย อันเนี้ย อ๋อ อ่านะครับบางคนที่ไม่รู้นะครับเรื่อง mark นะครับดูให้ชัดๆนะครับนี่ หนึ่งตรงกับหนึ่งนะครับนี่ อ่าแล้วก็นี่นะครับ สองตรงกับสอง นี่นะครับเลขสาม อ่าแล้วตรงนี้ เราต้องเราเราต้องใส่ลูก balance คู่หน้าก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่ mark ให้ตรงกันเพราะว่า mark มันจะมีแค่ นี่นะครับ อ่าหนึ่งจุดข้างบน นี่นะครับ แล้วก็นี่หนึ่งจุดข้างล่าง บางคันอาจจะเป็นสองจุดนะครับอ่า เดี๋ยวว่าผมจะใส่ฝาสูบนะครับนี่จะเป็นวาล์วโต นี่นะครับ สปริงแต่งครับเกือกม้ายันมานะครับ อ่า
จะข้ามมันบรเพชรมา
ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะครับตอนนี้ก็ใส่ฝาสูบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ กระเดื่องวาล์วนะครับแล้วก็ตะเกียบนะครับ อ่ะ อ่ะนะครับเดี๋ยวให้มาดูกระเดื่องวาล์วนิดนึงนะครับ มันก็ค่อนข้างจะค้นนะครับ เอานะครับเยอะนะครับ อ่ะสรุปแล้วเปลี่ยนนะครับ อ่ะนะครับแท่นกระเดื่องนะครับ ฐานแท่นกระเดื่องกดลิ้นนะครับตัวนี้แล้วก็ กระเดื่องวาล์วแท้นะครับ อ่ะจะแกะดูนะครับ อ่ะนะครับ นี่ของแท้นะครับ อ่าตัวนี้ของใหม่ แต่ตัวนี้ของใหม่นะครับนี่ครับมีสีมีสีแต้มนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยว ของใหม่มันก็จะฟิตพอดีของมันนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวไม่มีคนเลยนะครับแน่นตึ๊บนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้อ่ากระเดื่องใหม่นะครับนี่ใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตั้งวาล์วให้พอดีนะครับ เดี๋ยวก็จะปิดฝาวาล์วนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับ นี่จะเป็นสปริงกวนาแต่งนะครับอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับอ่าจะเอา ตัวเล็กเอาไว้นอกนะครับ อ่าจะลองดูมั่งนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับอ่าแจ๋วนะครับนี่ อ่ะ เดี๋ยวก็ จะเริ่มใส่ปลั๊กเก็นแล้วก็ไปปิดฝาข้างนะครับ อ่ะ นะครับก่อนใส่ฝาทุกครั้งนะครับอย่าลืมโอลิงตัวนี้นะครับ ถ้ามันไม่มีมันจะรั่วนะครับ อ่าดูนะครับวิธีการขันโม่นะครับนี่มันต้องระดับนี้นะครับไม่ใช่แค่ตอกเปาะเปาะแล้วมันจะอยู่นะครับ อ่า ต้องเอาให้แน่นที่สุดนะครับตอนที่จะอัดไม่ลงนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ
ถ้าเราจะกินอะไรก็จะให้ไปซื้อไปทำกินอยู่ในบ้าน
อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนลูกปั๊มนะครับเป็นลูกปั๊มร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็
ถ้าเราไม่กินเราก็ทำกินเราเอง
หัวฉีด นะครับ
อย่างพิธีก็เราก็ซื้อ
อ่าเดี๋ยวจะไปเอาหัวฉีดแต่งให้ลองดูนะครับว่า
อย่างเราจะกินหมูกินอะไรก็ให้ซื้อไปวางห้อย
มันจะเป็นประมาณไหนนะครับ อ่า
วันนี้ระบบโอนหมดแล้วอ่ะไม่ต้องนั่นแล้ว
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่แป๊บนึงนะครับ อ่านะครับตอนนี้หัวฉีดเปลี่ยนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นเป็นหัวฉีดแต่งนะครับ อ่าเดี๋ยวดูหัวฉีดเดิมนะครับ หัวฉีดเดิมก็ยังใหม่อยู่นะครับ ของเทียมนะครับเป็นยี่ห้อ เอ บี ซี นะครับ อ่า แล้วก็ลูกปั๊มนะครับลูกปั๊มเก่าของเขานะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เทียมทั้งคู่นะครับ ก็อันนี้ผมก็อ่าลูกปั๊มเปลี่ยนไปแล้วนะครับอ่าเป็นของสิบสองแรงนะครับ อ่าต้องเป็นของแต่งนะครับอ่า เดี๋ยวก็ผมจะใส่ อ่าหัวฉีดนะครับแล้วก็ใส่ปั๊มเดี๋ยวก็จะได้ฟังเสียงแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ฟังฟังเสียงดูว่ามันจะออกมาประมาณไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนะครับ อ่ะนะครับอ่าอย่างเฟืองปั๊มนะครับ ทุกครั้งเวลาใส่นะครับต้องต้องทาน้ำมันนะครับ แล้วก็ฝาตัวนี้นะครับฝาปิดเฟืองปั๊มนะครับ เปลี่ยนปั๊มทุกครั้งก็เปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับเพราะว่ามันก็ไม่แพงนะครับฝาปิดนะครับ เดี๋ยวมันจะพอเวลามันลายปุ๊บน้ำมันมันจะรั่วออกได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วก็โอลิงนะครับ อย่าไปตัดปลั๊กเกนใส่นะครับเนี่ยนะครับฝาสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับมันมีโอลิงนะครับ อ่าผมเคยเจอนะครับตัดปลั๊กเกนใส่มาแทนนะครับมันใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะนะครับผม อ่ะเดี๋ยวตอนนี้
พอเวลาเราดันไปแล้วพอเราดันมาเข้าไม่มา
กำลังจะใส่ก๊อกน้ำมันนะครับ
ผมไปดันไป
อ่าตอนนี้ปั๊มใส่เสร็จแล้วนะครับเฟืองปั๊มนะครับเดี๋ยวก็ อ่าผมจะเปลี่ยนแหวนนะครับเป็นแหวนยางครับตรงนี้นะครับ เพื่อ มันจะได้ไม่รั่วนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาแหวนแป๊บนึงนะครับ อ่ะนี่นะครับแหวนยางนะครับมันจะมียาง อ่า หล่ออยู่ข้างในนะครับ ของเดิมมันจะเป็นทองแดงนะครับ นี่นะครับทองแดง อ่า มันไม่มีอ่ามันไม่มียางนะครับคราวนี้มันคงจะซึมนะครับแต่ใครเจอปัญหาไอ้เรื่อง ซึมแบบนี้นะครับ ก็ เอาแหวนยางไปลองนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็ใส่เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะลองติดดูนะครับอ่าเดี๋ยวไล่ลมหัวฉีดแป๊บหนึ่งนะครับ
สี่ตัวเนี่ยก็ว่า
อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็ติดแล้ว หัวฉีดใหม่ วาล์วปั๊มใหม่ ลูกปั๊มใหม่นะครับ อ่าเดินหอบๆเลยนะครับ ก็ ของเดิมนะครับวาล์วปั๊มมันรั่วด้วยนะครับผมเพิ่งลองแล้วมันมีปัญหานะครับวาล์วปั๊มนะครับ เพราะตอนมานะครับน้ำมันเครื่องมันเยอะเหลือเกินนะครับพอดึงพายน้ำมันปุ๊บเนี่ยมันล้นออกเลยนะครับ สันนิษฐานได้เลยนะครับว่า น้ำมันโซล่ามันลงเครื่องนะครับ อ่านะครับผมก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนนะครับอัพแบบไหนนะครับก็โทรทักเข้ามาหากันได้นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ หรือต้องการเดินหอบแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับ อี ที นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะต้องไปเปลี่ยนลูกปั๊มตัวนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวให้เจ้าของเขาดูก่อนนะครับว่าผมจะต้องเปลี่ยนนะครับลูกปั๊มนะครับ เพราะมีปัญหาแน่นอนนะครับเดินเบานานๆแล้วมันดับเองนะครับ เดินเบาเนียนๆเลยนะครับ คือหัวฉีดเขาเขามันมีปัญหาด้วยนะครับคือว่าเขามีรอย คือเขามันมีรอยที่ว่าตัดแหวนซับมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราไปซับ แบบว่า อ่าไม่ไม่มีตัวตั้งปอนมันมันมันไม่ได้นะครับ อ่านี่ลวดมันเขาจะหย่อนนะครับ อ่ามันก็ดอกเค้กๆหน่อยนะครับ อ่า ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ